ตา นุ่งผ้าขาวม้าขาดตูดก็ฮู้จักย่างเนาะ ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านจ้า บรรยากาศนะคะ วันนี้ก็เย็นๆ สบายนะคะ บรรยากาศไม่ร้อน คุณตาทำความสะอาดสาวๆ นะคะ เดี๋ยวก็จะให้กินยากันนะคะ ช้างใครร้อง ว่าไงสาวๆ สาวๆ เป็นอย่างไรกันหนอ สาวๆ เป็นอย่างไรกันคะ อโยกซ้าย อโยกขวา วาลีวันนี้เป็นไงบ้างตา ซึมอยู่นะ ซึมเศร้าๆ อยู่ ดูตาเศร้าๆ อยู่ ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตาก็จะเอายามาให้สาวๆ กินกัน จะกินกันไหมเนาะวันนี้เนาะ มองหน้าทำไมลูก อยากกินสับปะรด เกิดอะไรขึ้น เอาน้องชมพู่จ้า นี่น้องชมพู่นะคะ ไม่เคยนะเดินนานแล้ว โอ้ย ย่างอีก ย่างอีก ย่างหลายๆ รอบเลย บ่เคยย่างโดนแล้ว <laughs> ผู้สาวบ่เคยได้ย่างจ้า ปีกว่าแล้ว จะ 2 ปีแล้วบ่เคยได้ย่าง อี อี เบิ่งทางพี่เบิ่ง เอ้ย แอะ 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 ว่าซั่น <laughs> ดีใจ ดีใจหยัง อยากไปนำเพิ่นติ
เพิ่ม รถแกบายเพิ่มประมาณหกคน
พากันเป็นไรกันวันนี้นะ หาวคึกคักแท้เนาะ โอ้ วันนี้ไม่ได้กินผลไม้เหรอ พากันคึกใหญ่เลย โอ้ นู่น อยู่พุ้นก็มี
แล่นเลยแพ้วแล่น ถ้าเจ้าของมึงแล่นอ้อมสวนจักห้ารอบ
<laughs> เออ มะลิกับพ่อมะลิพุ้น อ่ะ สองสาวเฮาเด้ โอ้ ผู้สาว ผู้สาว น้องยาง น้องหัดยางจ้า น้องหัดยาง อ่ะ ปีครึ่งแล้วเนาะ ปีกว่าแล้ว จะ 2 ปีแล้วไม่เคยได้เดินเนาะ ไอ้สองสาวเราเดินไปจ้า ไม่เป็นไร สองสาวเรานี่
สองสาวนี่ก็ไปแล่นอยู่ป่ามันมื้อนั้น
<laughs> สองสาวไปวิ่งอยู่ป่ามัน ตาหอบเลย อ๋อ ช้างมันไม่ได้เดินนาน เออ ไม่เคยได้เดินนานเนาะ เอ้ย ไม่ต้องตกใจ น้องชมพู่เอาอยู่อยู่ ไอ้มะลิก็เป็นกับเขาด้วยหนุ่มมะลิน่ะหนุ่ม เออ เป็นหมดเลย
ชอบดิ
ชอบ อันนี้ก็พอนี่นี่ เทาๆ นี่ก็เป็นนำเพิ่นนำนี่
อันนี้ก็มักอยู่แล้วนี่
เออ มัก วารีมัก ขนาดไม่สบายได้นี่ บ่ทายดอก
ทำไมของเองมันเพิ่ม
เนาะ เอาให้ยา ให้ยาช้างก็ให้ไปนะ ยายจะถ่ายคลิป โอ้ย นอกกางเกงกัน <laughs> โอเคเฮ้ย
ช้างไปไหน
สาวๆ ก็กินยากินหัวอาหารแล้วเด้อจ้าเด้อ จะไปนอนแล้ว ค่ำๆ เบิ่งพนักงานเพิ่นหลายหลาย ไก่พ่อใหญ่ส้นไหม น้องมะลิก็จะไปแล้วหนุน น้องมะลิไปไหนแล้วหนุน อู้ น้องโชค อู้ น้องโชคเห็นผู้สาว อู้ ปาโถ ลูกชายหลาเฮาเห็นผู้สาว โอ้ยโจ โอ้ พ่อใหญ่ชน น้องโชคเจ้าเห็นผู้สาวเบิ่ง เฮ็ดใส่เขาไปยังบักคักเลย นะคะ ตาก็ให้ไก่ด้วย ให้ช้างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาแย่งนะคะ แย่ง บรรยากาศแบบนี้ก็เย็นๆ สบายๆ นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แม่ๆ ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามนะคะ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวกินจุด้วยนะจ๊ะ วันนี้คุณยายก็มาถ่ายสาวๆ ให้ดูนะคะ กับน้องชมพู่นะคะ ที่หัดเดินนะคะ เพราะว่าปีกว่านะคะ ไม่เคยเดินน้องก็จะดิ้นนะคะ น้องก็จะดิ้นนะคะ ตกใจสถานที่นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ